9 ดอกที่เหลืออาจจะได้ท่านละ3 ดอก ธูปทั้ง3 ดอกที่แจกไปนั้นหมายถึงพร3 ข้อในวันนี้ที่ท่านทั้งหลายจะได้ขอ ให้ท่านทั้งหลายสำรวจ ชีวิตของท่านเองว่าสิ่งที่ท่านต้องการมากสุดคืออะไร หากท่านที่มาในงานนี้อยากมีบ้านใหม่รถใหม่ธุรกิจใหม่กิจการใหม่ ให้ท่านปักที่บายศรีต่อก่อนเป็นดอกที่หนึ่งชีวิตท่านหลังจากนี้จะมีบ้านใหม่รถใหม่ธุรกิจใหม่ที่ดินแปลงใหม่ หากท่านที่มาในงานนี้ชีวิตทำมาหากินสะดุดติดขัดไม่ราบรื่นเลยดอกที่หนึ่งท่านจะต้องเดินมาที่หัวหมูก่อนหรือกล้วยก่อนเป็นดอกที่หนึ่งให้ชีวิตท่านหลังจากนี้ทำมาหากินกล้วยทำมาหากินหมู หากท่านทั้งหลายที่มาในงานนี้โชคดีอยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยู่แล้วธูปดอกที่หนึ่งจะต้องเดินไปปักที่ส้มผลไม้เป็นมงคลชีวิตท่านจะเฮงจะปังจะดังจะรวยจะต่อยอดความเจริญรุ่งเรืองหากท่านที่มาในงานนี้สามีไปทางภรรยาไปทางสามีอยู่ด้วยกันลูกดื้อลูกไปทางท่านเลือกปักบายสีหลักห้าซ้ายขวาข้างใดก็ได้เป็นดอกที่หนึ่งชีวิตท่านหลังจากนี้จะมีหลักมีฐานครอบครัวจะสมบูรณ์พูนผลนับแต่บัดเวลานี้หากท่านที่มาในงานนี้มีความประสงค์อยากถูกหวยรวยเบอร์ชอบการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเป็นชีวิตจิตใจดอกที่หนึ่งท่านจะต้องเดินมาปักที่เม็ดขนุนทองหยอดฝอยทองขนมทั้ง9 ชนิดหมายถึง ความโชคลาภร่ำรวยหม่อมราชวงศ์นี้เรียนเชิญนั่งก่อนนะครับท่านนั่งก่อนนั่งอยู่ที่โต๊ะก่อนครับแป๊บหนึ่งทุกท่านนั่งอยู่ที่โต๊ะก่อนนะครับ หากท่านที่มาในงานนี้ทำหมื่นใช้หมื่นทำแสนใช้แสนทำล้านใช้ล้านทำมาหากินตลอดชีวิตไม่มีเงินฝากในธนาคารเลยธูปดอกที่หนึ่งท่านจะต้องเดินไปปักที่ฟักทองและแฟงก่อนเป็นดอกที่หนึ่งฟักทองและแฟงหมายถึงเงินท่านจะเย็นกระเป๋าเหมือนฟักเงินท่านจะหนักกระเป๋าเหมือนแฟงนับจากนี้ชีวิตท่านจะมีเงินเยอะมีเงินฝากในธนาคารมีที่ดินจำนวนมากหากท่านที่มาในงานนี้ต้องการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต้องการลงเล่นการเมืองเลื่อนสีเงินเดือนดอกที่หนึ่งท่านจะต้องเดินไปปักที่มะพร้าวอ่อนเป็นดอกแรกมะพร้าวอ่อนดูดน้ำจากใต้พื้นดินขึ้นสู่ยอดสูงเรียกว่าน้ำกลางหาวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกมนุษย์ใช้บูชาเทพยดาเจ้าหมายถึงชีวิตท่านหลังจากนี้จะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนความร่ำรวยเลื่อนฐานะจากคนจนเป็นคนรวยเลื่อนฐานะจากคนรวยเป็นมหาเศรษฐีในภายภาคหน้าหากท่านต้องการทำมาหากินเก่งดอกที่หนึ่งให้ท่านเดินไปปักที่ไก่ก่อนชีวิตท่านจะทำมาหากินเก่งทำมาหากินคล่องไก่ตื่นตั้งแต่ตี 5หันไปรอบตัวไก่มีของกินฉันใดชีวิตท่านหลังจากนี้จะทำกินคล่องทำกินเก่งฉันนั้นหากท่านต้องกา เจอกัลยาณมิตรที่ดี ชีวิตที่ผ่านมาเจอแต่เพื่อนหลอกลวง เจอแต่เพื่อนหักหลัง ไม่เจอกัลยาณมิตรที่ดีเลย ดอกที่หนึ่งท่านจะต้องเดินไปปักที่สับปะรด หลังจากนี้ท่านจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอมิตรรอบทิศ เจอมิตรนำเงินมาให้รอบด้าน ณ การบัดนี้ ในชีวิตท่านทั้งหลายอาจจะเคยล่วงล้ำก้ำเกินต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพยดาเจ้า ก่อนที่จะประกอบพิธีการถวายเทวสังเวย ผมจะพาทุกท่านขอขมากรรม ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสาบาน พาทุกท่านได้ตัดสินบาทคาดสินบนในวันนี้ ก่อนจะปักเครื่องสังเวย เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติ สุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ครูบาอาจารย์ ลุกขเทวดา บิดามารดา ขมามิหัง ลูกขอขมา บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาเจ้า 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 กรุงบาดาล 12 ท้องพระโรงใหญ่ หากเหล่าลูกหลาน เคยผิดพลาดพลั้งไป ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ผิดพลาดไป ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอขมากรรม มาณโอกาสนี้ หากเหล่าลูกหลาน เคยติดสินบาท ขาดสินบน ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอให้ขาดกัน นับแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสาบาน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ เนื่องด้วยวันนี้ ได้ฤกษ์ดี มหาเศรษฐีรวยทรัพย์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ถวายเครื่องสังเวยแก่เทพพยดาเจ้า อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ลุกขมัสสะ เทวมัสสะ ครูบาอาจารย์มัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บายสีเทพ บายสีพรหม บายสีหลักชัย บายสีต่อ บายสีปากชาม ผลไม้9อย่าง ขนมไทย9ชนิด อาหารหวานคาว เหล้ายาทั้งหลาย น้ำสีบริสุทธิ์ นำมาถวาย ครูบาอาจารย์ เทพพยดาเจ้า ที่สิงสถิตณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอท่านจงรับ เมื่อท่านรับแล้ว โปรดประทานพร ให้ปวงข้าพเจ้า ทำมาค้าขึ้น ทำมาหากิน เกิดลาภเกิดผล ชัยชนะจน รวยทันใจ สมปรารถนา การใดคิดไว้ จงพลันสำเร็จ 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 เดินทางทั่วทิศ ปลอดภัยทั่วไทย ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บทั้งปวง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะ ตัถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจัง สิทธิราโภ นิรันตรัง สัพพะกัมมัง ประสิทธิเม ให้เอ่ยชื่อพร้อมนามสกุลของตัวเองนะครับแล้วเดินมาปักธูปนะครับถวายเทวสังเวย
ผมนายอนุชาทรงศิริ
แก่เทพยดาเจ้านะครับคณะพิพาทนั่งกินซะได้
แล้วก็แฟนรายการคัมภีร์นิวทุกท่านนะครับ ครับนะพราหมณ์หนูได้อธิบายแล้วนะครับนะว่าจะปัก อะไรก่อนนะครับก็แล้วแต่ว่านะ ท่านไหนจะต้องการอะไรนะครับนะก็ไปปักก่อนได้นะครับ